สถานการณ์นะครับของอิสราเอลแล้วก็ปาเลสไตน์ณจุดฉนวนกาซาที่เป็นที่อยู่ของกลุ่มฮามาสเนี่ยนะครับทางอิสราเอลเนี่ยเขาก็มีการเอาใบปลิวเนี่ยไปโปรยนะครับให้ทุกคนเนี่ยอพยพหนีออกไปจากจุดที่เขาจะมีการเอาทหารเนี่ยลงไปกวาดล้างในจุดที่เป็นทางราบ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะใช้วิธีการใช้เครื่องบินเนี่ยนะครับทิ้งระเบิดไปณจุดต่างๆ แต่ณขณะนี้เขาจะลงเอากองกำลังเนี่ยลงภาคพื้นแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยณขณะนี้เองจุดของที่อยู่ของฉนวนกาซานะครับ ก็มีการตัดอินเทอร์เน็ต ตัดน้ำตัดไฟตัดทุกอย่างออกไปหมดแล้ว แล้วก็ต้องการผลักดันเนี่ยให้คนเนี่ยอพยพไปให้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะมีการเข้าไปของกลุ่มทหาร ซึ่งเหตุการณ์ต่อจากนี้เนี่ยมันมีหลากหลายเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นการเรียกร้องนะครับให้ทางอีลอน มัสก์เนี่ยต่ออินเทอร์เน็ตให้กับทางฉนวนกาซาด้วย เพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนเรื่องมนุษยธรรมแล้วอะคือไปตัดหมดเลย แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าเขาอะอยากให้ออกไปแล้วนะตอนนี้อพยพออกไปไปอยู่จุดอื่นเลย ซึ่งทางอิสราเอลเขาก็เตือนออกมาเป็นเรื่องเป็นราว ณขณะนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นการยกระดับการโจมตีของอิสราเอลที่มีต่อกลุ่มฮามาสครับ ด้านประเทศไทยเองคุณเศรษฐาเนี่ยขอร้องแล้วขอร้องอีกนะครับ บอกว่ากลับมาเถอะ แล้วก็เตรียมที่จะให้ธนาคารออมสินนะครับ ปล่อยกู้ในอัตราดอกเบี้ยที่ถูกมากๆ นั่นก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คือแปลว่าถ้าคุณกลับมาเนี่ยมากู้เอาเป็นน่งเป็นหนี้อะไรก็ว่ากันอีกทีนึง แต่เอาชีวิตรอดไว้ก่อน